นี่คือการทำหมึกโบราณสไตล์ประเทศญี่ปุ่นครับหมึกที่คุณผู้ฟังกำลังเห็นอยู่นี้ ระหว่างที่อยู่ในขั้นตอนทำมันจะนิ่มแล้วก็นวดได้เหมือนกับแป้งโมจิหมึกแบบนี้เป็นที่ต้องการในวงการการเขียนตัวอักษรญี่ปุ่นเป็นอย่างมากครับหมึกคุณภาพสูงจะต้องทำด้วยวัตถุดิบที่มีคุณภาพดี และคนทำต้องรู้ด้วยว่าวิธีการทำให้ดีต้องทำยังไง ผู้ผลิตหมึกยี่ห้อ Kobaien ได้ผลิตหมึกแบบนี้มานานกว่า 450 ปีแล้วครับหมึกแบบนี้ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่าซูมิครับในท้องตลาดเราจะเห็นเป็นลักษณะแท่งหมึก handmade จริงๆ วัสดุที่ใช้ทำหมึกเหล่านี้เรียบง่ายมาก ก็จะมีกาวที่ทำจากหนังสัตว์แป้งผงคาร์บอนแล้วก็น้ำหอมครับ แต่เทคนิคในการทำเป็นความลับของแต่ละค่าย และความลับเหล่านี้ก็สะสมมานับชั่วอายุคน มีคุณค่ามากๆ และมีผลมากกับคุณภาพของหมึกที่ออกมาครับ กล่าวกันว่าหมึกซูมิต้องใช้เวลาตากให้แห้งถึง 4 ปี ถึงจะเอาออกมาขายในตลาดได้ครับ และนานกว่านั้นอีกในหมึกที่ราคาแพงขึ้นหมึกซูมิที่มีคุณภาพดีน้ำหนักเพียง 200 กรัม สามารถขายได้แพงเป็นพันดอลลาร์เลยครับ